สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการขยายพันธุ์โกสนนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆนะครับ ก็เป็นวิธีที่เคยทำสมัยเรียนประถมนะครับ วิธีนี้ อุปกรณ์ที่ใช้แล้วก็จะใช้ขวดที่ล้างสะอาดนะครับ ขวดแก้วนะครับ ล้างสะอาดแล้วนะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปให้เป็นน้ำสะอาดด้วยครับ ใส่ให้เกือบเต็มขวดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จุ่มลงไปนะครับ เอากิ่งโกสนนะครับ ที่เราตัดมาจุ่มลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ ตัดผ้านะครับ มาอุดตรงปากขวดนะครับ หรือถ้ามีสำลีก็ใช้สำลีได้นะครับ ก็มาอุดตรงปากขวดนะครับ กับกิ่งนะครับ ตรงนี้ไม่ให้มีอากาศเข้านะครับ หรือให้เข้าได้น้อยที่สุดนะครับ ก็เป็นการควบคุมความชื้นนะครับ อุดลงไปนะครับ แล้วก็จะไปตั้งในร่มนะครับ ประมาณ1เดือนนะครับมาดูผลของต้นที่ผมทำไว้นะครับ นี่ก็ เป็นโกสนนะครับทำไว้เหมือนกัน รากก็เริ่มออกแล้วนะครับ เห็นรากแล้วนะครับ คือถ้ารากที่ออกเพียงพอแล้วนะเยอะพอแล้วเราเอาไปปลูกนะครับ แล้วก็ เอาออกจากขวดแล้วก็ไปปลูกใช้ดินปกติทั่วไปนะครับ ปลูกได้นะครับ ก็เป็นการรื้อฟื้นความจำนะครับของ วัยเด็กนะครับ ที่เคยทำตอนเรียนประถมนะครับคุณครูพาทำนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆทำการขยายพันธุ์โกสนแบบง่ายนะครับ ย้อนวัยเด็กนะครับ หากชอบที่ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ